สวัสดีครับ พบกับ AKP Custom Wheel ครับ วันนี้ผมจะมารีวิว รถ Revo ของผมเองครับ เป็น Revo ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ขับ สี่ ครับตัว Rocco วันนี้พอดี เปลี่ยนล้อกับยางมาใหม่ครับ อยากได้สเปคที่โหดกว่าเดิมครับ มาดูกันว่า ตอนนี้รถผมเปลี่ยนแปลงจาก คลิปแรกไปมากแค่ไหนครับ หลักๆข้างหน้าผมไม่เปลี่ยนอะไรเลยครับ กระจังหน้า โลโก้ ยังสีดำเหมือนเดิมครับ แล้วก็มี light bar เหมือนเดิม สปอตไลท์ยาวนะครับ เหมือนเดิมเลย ที่เป็นตัดหมอกก็เป็นครอบตัดหมอกเหมือนเดิมครับ ผมซื้อมาจาก Lazada นะครับ ราคาประมาณคู่ละเจ็ดร้อยบาท นี่ครับ มีซ้ายขวา ซ้ายขวานะครับ เจ็ดร้อยบาท แต่ที่เปลี่ยนไปก็คือล้อครับ เนี่ยครับ ผมใส่ล้อ ยี่สิบสอง นิ้วมาครับ ดูความยื่นจากซุ้มด้านข้างนะครับ เปลี่ยนล้อมาใหม่ เขาเรียกว่าเปลี่ยนล้อมาใหม่ใช้ไรกว่าเดิม นี่ครับ ให้ดูมุมกว้างๆนะครับ เปลี่ยนล้อมาใหม่ เป็นล้อขอบ ยี่สิบสอง ครับ สวยเต็มกว่าเดิม โหดกว่าเดิมครับ นี่วันนี้บรรทุกยางด้วย บรรทุกล้อกับยางด้วยครับ เป็นล้อแบรนด์นำเข้าครับจากอเมริกาครับ เป็น HOSTILE นะครับ HOSTILE ขอบ ยี่สิบสอง กว้าง สิบสอง ออฟเซ็ต ลบสี่สิบสี่ ครับ แค่ milling กับโลโก้นี่ก็กินขาดแล้วครับ รัดกับยางแอม ยาง แอม เอ็ม ที ครับ สามสิบสาม กว้าง สิบสองจุดห้า ครับ แม็กก็โหดครับ ยางก็สวย นี่ครับ ดอกก็โหดๆอย่างนี้ครับ แก้มก็โหดๆอย่างนี้เลย ที่สุดของแจ้แล้วครับ ช่วงล่างเหมือนเดิมครับ ปีกนก ปรับองศาโช้ค สปริง แล้วก็รองก้อนครับ ตัดแต่งซุ้มเคลียร์ซุ้มครับ เหมือนเดิม ผมเคลียร์ซุ้มทีเดียวแล้วใส่ได้ ยาวๆครับ ใส่ได้ ใส่ได้หลาย หลายยี่ห้อ หลายขนาดครับ นี่ครับ ให้ดูครับว่ายื่นออกจากข้างด้านข้างแค่ไหนครับ ประมาณดอกแรกครับ ยื่นออกประมาณดอกแรกของของยางนะครับ ก็ตีไปสักประมาณสักสี่นิ้วได้ นี่ครับ ล้อแข็งแรงครับ ขนขนยางขนของได้สบายมากครับ ล้อเขาแข็งแรง รับน้ำหนักได้เยอะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องกลัว ถามว่าการขับขี่เป็นไงก็จะมีความตึงๆขึ้นครับ ตึงๆขึ้น ไม่ถึงกับแข็งครับ แต่ว่าตึงๆขึ้น ยี่สิบ จะนิ่มกว่านะครับ ข้างหลังก็เดิมๆครับพ่นแค่สีตรงกันชนเหมือนเดิมครับ ชิ้นนี้นะครับพ่นสีกันชนเป็นสีดำ นอกนั้นก็ไม่ทำอะไรครับอ๋อก็มีเปลี่ยนไฟท้ายนี่ครับ เปลี่ยนไฟท้าย ผมเปลี่ยนมาประมาณ สามพัน กว่าบาท ไฟท้ายตัวเก่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ พี่ๆดูนะครับ ดูดูทรงนะครับเผื่อใครขับรีโวอยากจะแต่งเหมือนผม ดูไว้เป็นตัวอย่างได้ครับนี่ครับ จริงๆ ยกขึ้นเปลี่ยนล้อยางก็หล่อแล้วครับ ไม่ต้องทำอะไรเยอะ เปลี่ยนล้อยางเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนอะไรก็คือเพื่อช่วยในการขับขี่นะครับ แต่หลักๆก็คือเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางก็คือหล่อแล้ว เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางก็หล่อแล้วครับ สเต็ปนี้ จะบอกว่าจบครับ แพงหน่อยหลายตังค์หน่อยแต่จบครับ ถ้าชอบเมกาแบบเท่ๆอย่างนี้ครับ เมกาเท่ๆสุดๆ อยากให้รีโวของพี่ๆ หรือว่ารถของยี่ห้อไหนก็ได้ของพี่ๆเนี่ยรอๆนะครับ มาเลยครับ เอ เค พี จัดให้ได้ ผมแต่งรถให้พี่ๆดูเป็นตัวอย่างครับ พี่ๆชอบแบบนี้ สนใจแบบนี้ทักทายมาเลยครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า เก้า ห้า หก สี่ เก้า เก้า ครับ มีหลายแบบหลายราคาให้เลือกครับ ชุดนี้เบิกใหม่อยู่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ในรถผมนะ เบิกใหม่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ พี่ๆไหวมาได้เลยครับ มาจัดได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตาม มีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับรถรถผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปลงใน YouTube ให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ